สวัสดีครับ วันนี้ผมเจริญนัทกลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาชมรีวิวนะครับ เจ้า Samsung Galaxy S หก Edge Plus นะครับ ชื่อยาวๆของมันนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็คือเจ้า เอส หก Edge นะครับ ขยายขนาดหน้าจอใหญ่ยักษ์นะครับ ห้าจุดเจ็ด นิ้ว แล้วก็ได้ไส้ในของ Galaxy Note ห้า นะครับ ก็ตัว body นะครับสวยงามนะครับ มีสีเงินสีทองในตอนนี้นะครับ สีเงินเป็นสีเดียวกับตัว Note ห้า สีทองก็เช่นเดียวกันนะครับ ตัวด้านหลังนะครับ จะเรียบสนิทนะครับ เหมือน เอส หก นะครับ เอ้ยเหมือน เอส หก Edge นะครับ ตัวขอบก็สวยงามนะครับ มีมุมอะไรเล็กๆน้อยๆให้เราจับได้นะครับ ด้านหลังมีลำโพง เสียงรอบนอกนะครับ ช่อง Micro ยู เอส บี ลำโพงเอ้ยไมโครโฟน คุยโทรศัพท์ แจ็คเสียบหูฟังนะครับ ด้านบนก็จะเป็นช่องเสียบซิมนะครับส่วนนี้จะมีสองซิมด้วยกันซิมหนึ่งและซิมสองตรงนี้ก็จะเป็นรูนะครับไมโครโฟนสำหรับถ่ายอัดเสียงนะครับ แล้วก็ถ่ายวิดีโอ กล้อง สิบหก ล้านพิกเซล ซึ่งบอกได้เลยว่าความคมชัดระดับเดียวกันกับเจ้า Note ห้า นะครับ ไม่ผิดเพี้ยนเลยครับทุกอย่างเป็นตัวเดียวกันหมด เซนซงเซนเซอร์และตัวเดียวกันนะครับ ด้านหลังก็เป็นรอยนิ้วมือง่ายเหมือนกัน ก็ตัวเครื่องนะครับ เรียกว่าสวยงามนะครับ มากๆเลย การใช้งานนั้นหลากหลายนะครับ ซึ่งมีคำถามนะครับว่ามันแตกต่างกับ Note ห้า อย่างไรบ้างนะครับ ไม่ต้องห่วงครับชินนาจัดให้นะครับ เรามี สอง ตัวมาให้ลองเทียบดู นี่คือ Note ห้า นี่คือ s6 edge plus นะครับ ตัวเครื่องความแตกต่างด้านหน้านั้นชัดเจนนะครับกับหน้าจอโค้งและหน้าจอเอ่อเรียบนะครับ ตัวเครื่องนั้น Note เอ่อ s6 edge plus นะครับ น้ำหนักเบากว่า Note ห้า หนักกว่า ที่สำคัญนะครับ s6 edge plus นั้น เครื่องบางกว่านะครับ เรียกว่าบางกว่าแบบรู้สึกได้นะครับ ถือจับขึ้นมาเนี่ยหยิบขึ้นมาปุ๊บเนี่ยรู้เลยว่าตัวนี้ s6 edge plus เพราะว่าทั้งเบาทั้งบางนะครับ แล้วก็แคบกว่า เล็กน้อยน้อยจริงๆนะครับ แคบกว่านิดเดียวนะฮะด้านหน้าด้านหลังนะครับ สีสันสวยงามเช่นเดียวกันนะครับเพียงแต่ว่า Note ห้า นั้นมีปากกา แต่ s6 edge plus นะครับ มีจอโค้งนั่นเอง ฟีเจอร์นะครับที่มันมากับ s6 edge plus นะครับ ใช้คุณสมบัติของหน้าจอโค้งก็คือการมีเมนูข้างๆนะครับตวัดขึ้นมานะครับ เป็นการใส่เบอร์โทรด่วนนะครับปึ๊บหรือใช้เรียกแอปที่เรียกใช้บ่อยๆนะครับสามารถใส่แอปอะไรเข้าไปก็ได้นะครับทำให้การใช้งานนั้นสะดวกสบายมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ที่สำคัญนะครับ ตรงนี้เราสามารถเลื่อนได้นะครับว่าจะให้มันอยู่ตรงไหนนะครับ เห็นไหมฮะตัวตวัดก็จะเปลี่ยนไปแล้วตามความถนัดของตัวเราเอง ถ้าเกิดเราลูดจากมุมอื่นนะครับ ก็จะไม่ได้จะเป็นการปิดหน้าเปลี่ยนหน้าจอธรรมดาแต่ถ้าเกิดลูดตรงที่มีแถบ ก็จะเป็นการเรียกใช้นะครับเอ่อ App Edge หรือว่าเอ่อ Contact Edge นะครับ ก็จัดการเปลี่ยนใหม่เพราะผมถนัดให้อยู่ มุมนี้นะฮะถือพอดี Multitasking นะครับทำได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ตัว แรมนะครับมีให้ใช้เหมือนเหมือนกันนะครับ แรมสี่กิก นะครับดูซิว่า มีใช้เหลือใช้เท่าไหร่ แต่จากการรีวิวแกะกล่องไปนะครับมีประมาณ หนึ่งจุดเก้า กิก ถ้าเทียบกับ หนึ่งจุดแปด ของ Note ห้า แล้วก็แทบไม่ต่างกันนะฮะอันนี้เหลือประมาณ หนึ่งจุดห้า นะฮะตรงนั้นมีหลายหลายอย่างที่รันการใช้งานอยู่ เอาเป็นว่าโดยรวมแล้วนะครับการใช้งานนั้นลื่นไหลนะครับไม่แพ้โน้ต แล้วหน้าจอโค้งๆของเจ้า s หก edge plus นั้นจะ ดูหนังแล้วสวยขนาดไหนนะครับไม่ต้องห่วงครับเราลองทดสอบกับการใช้งาน YouTube เช่นเคย เรามาลองดูตัวอย่างหนังนะครับ James Bond ภาคใหม่ Spectre นะครับ อ้าวทำไมมีอันนี้แล้วเราก็จัดการเตรียมตัว skip ad นะครับเพราะว่า นี่ข้ามเลยแล้วก็อย่าลืมกดเช็ค quality นะครับ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ
None. Mexico City. What were you doing there? I was taking some overdue holiday.
ก็ลำโพงนะฮะอยู่ตรงนี้นะครับเช่นเดียวกับโน้ตห้านะครับดังลั่นสนั่นบ้านนะครับพร้อมระบบเสียง
What do you think?
surround แบบจำลองจำลองมาให้นะครับขออนุญาตปรับเสียงลดลงแค่ครึ่งเดียวก็พอนะครับเดี๋ยวเราจะรีวิวกันไม่ได้ยิน หน้าจอนะครับชัดสวยงามนะครับขอบด้านข้างไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นเพราะว่าหนังสมัยนี้มันเป็นเป็น widescreen อยู่แล้วนะครับดูโน้ตมันก็ไม่เต็มอยู่ดี มุมมองนะครับก็ Super AMOLED นะครับกว้างพอสมควรนะครับ เช่นกันนะครับ
Tell me where he is. Because right now,
เราแหย่มานะครับประมาณหนึ่งนิ้วไม้บรรทัดนะครับจากหน้าเลนส์กล้องวิดีโอนะครับเห็นได้ว่าหน้าจอ Super AMOLED แบบ คิว เอช ดี นะครับหรือว่าชัดกว่าเอ่อ เอช ดี ถึงสี่เท่านะครับชัดคมสวยงามนะครับสมก็เป็นซัมซุงนะครับเจ้าพ่อสร้างหน้าจอ Super AMOLED อยู่แล้วนะฮะ
Me.
ก็โดยรวมนะครับการใช้งานทางการการดูหนังเสียงกระหึ่มก็ไม่ต้องพูดถึงครับตัวนี้ ดีเยี่ยมยอดใช้งานได้นะครับตัวนี้ต้องบอกว่ายังไม่เข้าไทยนะครับแต่ใครอยากรู้ว่าการทำงานตอบสนองตอบสนองดีแค่ไหนนะครับเหมือน Note ห้า ไม่มีผิดเพี้ยนใดทั้งสิ้น ทั้งกล้องก็เหมือน Note ห้า นะครับการตอบสนองการใช้งานเหมือน Note ห้า ไส้ในนะครับจะแรม ซี พี ยู หนึ่งพันสามสิบสองกิกเหมือน Note ห้า แต่ตัวนี้มันมาพร้อมกับสองซิมนั่นเองซึ่งสองซิมนั้น สามารถบริหารจัดการได้ไม่ยากนะครับเขามี SIM Card Manager มาให้นะฮะ เราเป็นการสามารถตั้งค่าได้ว่าเราก็ต้องการจะรับส่งรับสายนั้นในซิมไหนนะครับ ขออนุญาตปิดเบอร์ไว้นะฮะเดี๋ยวเพื่อนโทรมานะจะมีซิมหนึ่งซิมสองนะครับ สามารถเลือกได้แล้วก็ รวมถึง รวมถึงนะฮะตรงนี้เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะให้เบอร์ไหนเป็นเบอร์โทรหลักนะครับซิมหนึ่งซิมสองนะครับ text อันไหนเป็นเป็นอันหลัก การใช้งานอินเทอร์เน็ตนะครับ สามารถเลือกได้เลยว่าจะเอาซิมไหน แล้วก็อีกฟีเจอร์หนึ่งที่สำคัญมากๆคือ Dual SIM Always On นะคือสามารถสั่งได้ว่าทั้งสองซิมที่ใส่ไปเนี่ยรับสายได้หมดนะฮะเราคุยสายหนึ่งอยู่สายสองซ้อนมานะซิมสองซ้อนมาก็ซ้อนมารับได้พร้อมๆกันนะฮะ ตรงนี้จะบอกว่าเวลาใส่ซิมสองซิมแล้วนะครับรูดจอลงมาเนี่ยตรงนี้จะมีให้เลือกสองซิม สามารถกดเลือกการใช้งานได้ทันทีเช่นเดียวกัน ก็เรียกว่าครอบคลุมนะครับเหมือนกับตัว เจ้า Samsung Galaxy เอ แปด สองซิมเช่นเดียวกันนะฮะเสียอย่างเดียวที่ว่าตัวนี้ ช่องใส่สองซิมนั้นใส่ได้แต่ซิม ไม่ได้เป็นไฮบริดนะครับหรือเป็นสองซิมพิการเหมือนกับตัว ตัว A series นะครับที่สามารถใส่ Memory Card ได้ ก็เป็นจุดๆหนึ่งที่ค่อนข้างเสียใจนะครับ ผมชอบใช้ เอส ดี card แล้วก็ข้อมูลนะฮะอยู่ใน Memory Card ค่อนข้างเยอะ ไม่เป็นไรครับ โดยรวมแล้ว ตัวนี้การใช้งาน อย่างที่เห็นนะครับ ดีลื่นนะฮะประเสริฐมากเบามากบางมาก ถามว่าซื้อไหม ซื้ออะไรดี หรือจะเอาโน้ตดี บอกเลยว่าตอบยากมากนะครับ แต่สำหรับผมนะครับ เมียบอกว่า Note ห้า เบื่อแล้วนะครับ ยิ่งคุณใส่เคสปั๊บเนี่ยหน้าตาก็จะเหมือนเดิม มีแต่จ๋าคือโอเคสีเงินนะสีแปลกหน่อยนะฮะ แต่ตัว เอส หก Edge นั้นมีลูกเล่นอะไรที่มันมากขึ้นนะครับ จับดูแล้ว ไฮโซกว่า แน่นอนราคามันก็แพงกว่านะครับ จอขอบโค้งเสียวแตกมากกว่า แต่ถือจับแล้วเนี่ยนะครับกระชับมือนะครับ จริงๆแล้วพูดตรงว่ากระชับมือกว่าขอบหลังโค้ง เพราะผมเวลาจับ ออกแรงที่ปลายนิ้วนะครับ มันจะลื่นเล็กน้อย แต่ตัว s6 edge plus นะครับ จับแล้วค่อนข้างแน่น ไม่เป็นไรครับเรามีซิลิโคนนะครับ ใส่มันก็จะ ติดมือนั่นแหละ แต่โดยรวมแล้วในตัวนี้เนี่ยเบากว่าบางกว่านะครับ การใส่เคสนะครับ สามารถเลือกเคสแปลกๆได้มากกว่า ถ้ามีขายนะ เพราะว่าทำใส่แล้วเนี่ยมันจะหนาขึ้น แต่ด้วยความที่มันบางอยู่แล้วนะครับ จะหนาขึ้นนิดเดียว น้ำหนักพกพาใส่กางเกงค่อนข้างง่าย ไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นนะครับ การใช้งานสวยงามนะครับ แล้วผมเองเนี่ยไม่มีปากกานะครับ ปกติไม่ใช้ปากกาอยู่แล้ว ดังนั้นเพื่อนๆถามถามผมว่า ซื้อ Note ห้า หรือ s6 edge plus ดีนะครับ บอกเลยว่าคำถามแรกถามตัวเองว่าคุณจะใช้ปากกาหรือไม่ ถ้าคุณใช้ปากกานะครับ จบครับ Note ห้า ถ้าปากกาบอกเออมีก็ได้ ไม่มีก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรวันวันหนึ่งก็ไม่ได้หยิบปากกาใช้อยู่แล้วนะครับ ถามคำหนึ่งว่า ชอบจอโค้งไหมหยิบมาแล้วมันดูแบบเด่นล้ำกว่าชาวบ้านเขา ถ้าชอบจัดไปครับราคาแพงแน่นอนนะฮะนี่ผมซื้อเครื่องนอกมา จากฮ่องกงก็สามหมื่นต้นๆนะฮะแต่วันนี้เห็นเครื่องมาบุญครองหิ้วเข้ามาแล้วนะครับ ไม่ถึงสามหมื่นนะฮะน้ำตาร่วงนะครับ ยืน เสียใจมากแต่ไม่เป็นไรครับ เราซื้อก่อนใช้ก่อนนะฮะก็บ่นไปนะบ่นไปบ่นมาก็ไม่รู้ตอบโจทย์หรือเปล่าเอาเป็นว่าถ้าเกิดคุณปากกาไม่ได้ใช้นะครับ ชอบสเปคของ Note ห้าแต่ปากกาไม่ใช้แล้วพอไม่จ่ายเงินไม่มากกว่าซื้อ s6 edge plus ไปเลยครับ แต่ถ้าคิดว่าจอโค้งฉันไม่มาฉันใส่ใส่เคสแล้วก็ฉันโอเคหมดหมดนะครับ ซื้อปากกาไม่ใช้ไม่เป็นไรนะครับ เพราะ Note ห้า สเปคเดียวกันกล้องสวยเหมือนกันและถูกกว่า ปากกานะครับมีติดไว้นะครับยามฉุกเฉินไม่ว่ากันหวังว่ารีวิวนี้ครับคงจะสร้างความบันเทิงหรือไม่สร้างความรำคาญกับเพื่อนๆได้พอสมควรนะครับ ก็อาจจะเป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้ว่าคุณจะเลือกซื้ออะไรนะครับ Note ห้า หรือ s6 edge plus หรือว่าเราจะรอเป็นที่ iPhone หก เอส กันดีหนอ อย่างไรก็ตามนะครับ อย่าลืมนะครับว่ามือถือที่ดีที่สุดสำหรับเรานะครับ ไม่ใช่มือถือที่รุ่นใหม่ที่สุดหรือแพงที่สุดนะครับ เป็นมือที่เราใช้แล้ว ตอบโจทย์ชีวิตเรามากที่สุดนะครับ บางอย่างนั้นไม่จำเป็นต้องซื้อก็ได้นะครับ เก็บมันไว้ดีกว่า ผมชื่อนานนะครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ